สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีนะคะ โคบุตรจ้า เป็นบอนเก่าโบราณเนาะ ตอนแรกกะว่าจะผ่าค่ะเพื่อนๆ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะผ่าดีหรือว่า ยังไม่ผ่านะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่า เขาสวยมากๆเลยค่ะ มีความสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ดูสิ แล้วใบใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ เสียดายเขาเสียดายความสวยอะเพื่อนๆ เห็นไหมคะดูนี่ แล้วเขาบอกว่า ผ่าบอนสีในช่วง เข้าหน้าหนาวอะค่ะเพื่อนๆมันจะงอกช้าจริงหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ หรือว่าเดี๋ยวเราจะรอให้มันผ่านพ้นช่วง ฤดูหนาวไปก่อนแล้วก็ค่อยผ่าเนาะ แต่เขาสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆตอนที่เราได้มานะคะนี่ ที่เคยทำคลิปไปนะคะนี่ใบแรกของเขาเลยนะคะ ยังไม่เคยทิ้งใบเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ดูสิ ไม่เคยทิ้งใบเลยนะคะเจ้าต้นนี้อะค่ะเพื่อนๆดูสิ เห็นไหมเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะโคบุตรนะคะเป็นบอนเก่าโบราณเนาะ เขาก็ออกหลอดใหม่ตลอดเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือค่ะเพื่อนๆค่ะดูสิ ใหญ่แล้วสวยมากค่ะเพื่อนๆดูนี่นี่ ใหญ่จริงๆนะคะเพื่อนๆเนาะ สวยอ่ะ แอบจกดินเล็บมือเปื้อนดูสิ รูปทรงลักษณะใบเขานะคะนี่ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆเนาะ มีกระดูกมีลายมีอะไรเงี้ย สวยมากๆเลยค่ะดูสิ ดูสิเพื่อนๆเห็นไหม สวยเลยอ่ะ จะผ่าหัวก็เสียดายค่ะเพื่อนๆเนาะ ยังไม่ผ่าดีกว่าเก็บไว้ก่อนเนาะ ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ โคบุตรค่ะเป็นบอนเก่าโบราณเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ